ความสุข ความสุขในการทำงานของเรามันหายไปไหนกันครับ หายไปกับองค์กรที่เราทำงานอยู่ ระบบระเบียบขั้นตอนวิธีการและห้องประชุมที่แสนน่าเบื่อ หรือว่ามันหมดไปกับทีมงาน เจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานของเรา หรือความสุขมันหายไปกับคนเก่งๆในองค์กรครับ คนเก่งๆที่ไม่เคยหันหน้ามาทำงานร่วมกับใครได้เลยในองค์กร โดยเฉพาะคนเก่งๆด้วยกันเองนั่นแหละครับ คนทำงานหนัก ภาระงานมาก แต่ไม่ภาคภูมิใจ และไม่รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง หรือว่าความสุขมันระเหิดหายไปกับจิตวิญญาณของตัวคุณเองนั่นแหละ สะสมความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิต ก็ในเมื่อเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรดีๆ ผู้ใหญ่ก็ไม่เข้าใจ ทุ่มเทแค่ไหน เงินเดือนก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับ หรือว่าความสุขมันหายไปกับความสามารถในการวิพากษ์วิจารณ์คนในองค์กรของตัวเราเอง ทั้งๆที่ตัวเราเองก็ไม่ได้ลงมือทำให้อะไรมันดีขึ้นมาเหมือนกัน วันนี้เราหยุดความคิดตรงนี้ลงก่อน แล้วลองมาช่วยกันดูครับว่าทำไม เอ็ม ไอ โอ จึงเป็นเครื่องมือที่สามารถสร้างความสุขด้วยสติในองค์กรอย่างยั่งยืนได้ครับ
สังคมยุคปัจจุบันก็เป็นสังคมแห่งความเครียดนะครับ เพราะความเครียดมันมาจากทุกด้าน แต่ว่าคนเราเนี่ยอยู่ในที่ทำงานมากที่สุด ถ้าเรายิ่งมีความเครียดในที่ทำงานมาก มันก็จะไปยิ่งเสริมความเครียดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มากขึ้นไปอีก ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราสามารถทำให้สถานที่ทำงานเป็นสถานที่ที่คนทำงานได้อย่างมีความสุข อันนี้ก็จะช่วยให้คนเราเนี่ยสามารถจัดการกับชีวิต และก็ความเครียดต่างๆของตัวเองได้ดีมากขึ้นครับ
หลายองค์กรพยายามนำเครื่องมือต่างๆเข้ามาใช้ เพื่อยกระดับบุคลากรในองค์กรให้สามารถทำงานได้ดีและมีความสุข แต่หลายๆเครื่องมือนั้นเองก็ทำได้เพียงแค่ผ่านมา และไม่นานก็ผ่านไป เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่เคยเกิดขึ้นในองค์กรเท่านั้นเองครับ ซึ่งแตกต่างจาก เอ็ม ไอ โอ ที่เน้นสร้างความยั่งยืนให้เป็นวิถีและวัฒนธรรมองค์กรครับ
น้องมาบอกเองเลยว่า รู้สึกว่าเอ้ยหนูพูดได้ดีขึ้น แล้วก็จำนวน ซี เอฟ บี หรือ Customer Feedback เนี่ยมันลดลง
ถ้าดูในรอบ ห้าหก ปีที่ผ่านมาช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจะดีที่สุดของการทำงานร่วมกันของแต่ละทีมเลยนะ ทั้งหมดเนี้ยนุ่นไม่รู้ว่ามันเชื่อมยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันขยับได้ smooth ขึ้นเมื่อมี เอ็ม ไอ โอ เข้ามา
จากที่ว่าเราอายุงานน้อยแล้วก็ประสบการณ์ก็น้อย ที่บางคนหนูก็ไม่ค่อยกล้าถามงานเท่าไหร่ จะคุยแค่เรื่องผ่านหัวหน้าบ้างเนี่ยค่ะตอนนี้ก็คือจะกล้าพูดคุยเรื่องงาน แล้วก็มีผลสำเร็จมากขึ้นนะคะ
ในเรื่องของอุบัติเหตุ ในการทำงานก็ ไม่มีเลย เมื่อก่อนนี้คัตเตอร์บาดนิ้วบาดมืออะไรเงี้ยเยอะมากเลย
มันก็ไม่ได้ผิดหลักศาสนาอะไรเลย อิสลามเราก็มีการทำอยู่ คือเราละหมาดห้าเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามามาเพิ่มเหมือนกับมาเพิ่มให้กับตัวเราอะค่ะ
เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เรียนทางด้านจิตวิทยา เราก็มีความสุข เรามีความแสดงความคิดเห็น และเกิดการยอมรับร่วมกันมากขึ้น มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยนี่คือทีมงานจริงๆนะ
มันใช่อ่ะมันมันตอบโจทย์มันตอบโจทย์โจทย์ที่เราเหมือนกับจะถามตัวเองอยู่อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันว่าเราทำอะไรนักหนาทำเหนื่อยทุกวันเลยแล้วความสุขเราหายไปไหนอะไรเงี้ย
สติในองค์กรหรือชื่อเต็มคือสร้างสุขด้วยสติในองค์กรเนี่ยครับเป็นโปรแกรมที่เราได้เห็นว่าแนวคิดและแนวปฏิบัติเรื่องของสติถึงแม้ว่าจะมีพื้นฐานมาจากทางพุทธธรรมนะครับแต่ทั่วโลกเวลานี้ได้มีการนำสติไปใช้ในลักษณะที่ไม่ใช่ศาสนามันเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพจิตให้ทำงานได้อย่างที่เราเรียกว่าไม่วอกแวกไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์คนก็จะทำงานทั้งกับตัวเองร่วมกับทีมงานแล้วก็ทำงานให้กับ การขับเคลื่อนงานขององค์กรเนี่ยได้โดยที่มีความเครียดน้อยลงแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น
เงื่อนไขความสำเร็จของการพัฒนา เอ็ม ไอ โอ นั้น ในเบื้องต้นต้องประกอบไปด้วย สี่ ปัจจัยสำคัญ ดังนี้ ปัจจัยที่ หนึ่ง ซี อี โอ และทีมนำมีวิสัยทัศน์เรื่องการพัฒนาความสุขให้กับคนในองค์กร ศรัทธาและเชื่อมั่นในโปรแกรม เอ็ม ไอ โอ และเป็นแบบอย่างที่ดี
ใจเป็นใจเป็นอะไรครับ ใจเป็นนายแล้วกายครับ กายเป็นบ่าวโอเคถ้าเราคิดว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวกายเนี่ยเราอาบน้ำวันละกี่ครั้งครับสองครั้งนี่อาบน้ำกายใช่ไหมครับ แล้วใจล่ะครับอาบน้ำวันละกี่ครั้ง ไม่มีเรานายไม่เคยอาบน้ำเลยมันก็ไปสั่งกายให้ทำโน่นทำนี่ต่างๆเพราะนั้นหลักการผมคือใจมันต้องสะอาดใจไม่ต้องอะไรครับมีสติโครงการของ เอ็ม ไอ โอ เนี่ยเพราะว่ามันตรงประเด็นเลยครับมีหลักการมีเทคนิคมีวิธีการต่างๆที่จะสอนให้ผมก็ดีผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีฝึกหัดอาบน้ำใจให้ได้ซึ่งมันเป็นรูปธรรมจับต้องได้ชัดเจนมากให้เราสามารถฝึกจิตของเราสติเนี่ยดึงพลังที่อยู่ในตัวที่ซ่อนเร้นต่างๆเนี่ยออกมาใช้ได้อีกผมว่าเป็นคณานับประการเลย
คนทั้งโลกเลยที่ที่เป็นมนุษย์เนี่ยถ้าสามารถที่จะมีปัญญาที่จะเรียนรู้เรื่องของสติสมาธิได้เนี่ยควรจะต้องได้เรียนรู้ตรงนี้ คือมันเป็น skill ที่ใช้ได้กับทุกลมหายใจ ของชีวิตที่เราดำเนินอยู่เลยทุกขณะไม่ว่าทุกเรื่องหรือทุกเวลาทุกสถานที่ ถ้าให้เลือกเครื่องมือหนึ่งหรือเลือกเอ่อยาอย่างเม็ดเดียวในชีวิตที่คุณจะเลือกได้อย่างเงี้ยนะฮะถ้ามีโอกาสเลือกผมก็คิดว่า ก็จะเลือก เอ็ม ไอ โอ เป็นเครื่องมือแรก
การที่เราจะได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพได้ ต้องย่อมเกิดจากคนที่มีคุณภาพ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงาน สามารถรักษาความสมดุลของชีวิตเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว แล้วก็เรื่องของตนเอง เพราะฉะนั้นมันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราคงจะต้องเอาโครงการดีๆนี้เข้ามานะคะ หัวหน้างานเราก็ดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วม การทำงานครั้งนี้เป็นการมีส่วนร่วมทั้งหมดในแต่ละกระบวนการ
ปัญหาหลักของประเทศก็คือปัญหา ทุนมนุษย์ของเราที่ค่อนข้างจะไม่ครบองค์ประกอบของการตอบโจทย์สิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์ เอ็ม ไอ โอ นี่เป็นหลักคิดในการสร้างคุณค่าในตัวตนของบุคคล ที่เน้นการดึงศักยภาพของคนออกมาภายนอก คุณค่าของตัวเองในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้ยังอ่อนด้อยอยู่ค่อนข้างมาก สื่อสำคัญที่สุดในกิจกรรมนี้ก็คือลมหายใจ เพราะนั้น ทุกคนก็ก็ใช้ได้ ก็มองว่าเออเป็นอะไรที่ที่มันง่าย แต่พอได้ปฏิบัติจริงแล้วมันก็มีคุณค่านะเหมือนกับการไปติดเบรกให้กับตัวเอง ตอนนี้โครงการนี้เราก็บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการของของโรงเรียนด้วย ก็คงเป็นอะไรที่เป็น ซี คิว ไอ ของตัวเองนะคือการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะครับ
ปัจจัยลำดับที่สอง มีทีมงานรับผิดชอบหลักที่เข้มแข็ง เป็นแกนนำ เอื้ออำนวยการดำเนินงาน เอ็ม ไอ โอ อย่างจริงจัง
ถ้าพวกผมน่ะให้การสนับสนุนเขาเขาจะไปทำกิจกรรมนี้ได้อย่างเต็มที่ เขาจะต้องไม่ต้องมาโอ้เดี๋ยวหัวหน้าถามมาช่วยงานซ้อแล้วงานตัวเองก็ไม่เสร็จ
หัวหน้างานมีบทบาทสำคัญฉะนั้นถ้าทำงานคือหัวหน้างานที่ผ่านการฝึกอบรมเรื่องของสติ จะไปขับเคลื่อนยังไงให้ลูกน้องมีความเข้าใจ จะไปถ่ายทอดให้ยังไงให้ลูกน้องเกิดการยอมรับทำยังไงให้เขาเกิดความร่วมมือด้วยด้วยความจริงใจจริงๆ ตรงนี้มีส่วนสำคัญ ฉะนั้นสติเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่จะดึงคนให้มาร่วมกันอย่างมีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ไม่เกิดความขัดแย้งในระหว่างการการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายได้
เราอยากให้ turnover rate ลด อยากให้คะแนน engage เพิ่ม วิธีการอะไรล่ะ ที่จะช่วยหน่วยงานที่มี turnover rate สูง มีค่าความสุขต่ำ และหัวหน้า เห็นด้วยเห็นปัญหา แล้วอยากจะหาวิธีที่จะช่วยทำให้หน่วยงานเขาดีขึ้น ถ้าครบสามองค์ประกอบนี้เราลงเลย แล้วเราเอา Happinometer ไปจับความสุข ก็ปรากฏว่ากลุ่มที่ทำ เอ็ม ไอ โอ ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีค่าความสุขสูงขึ้นอย่างมีความเชื่อมั่น มีค่าเชื่อมั่นที่สูง อันนี้ก็เห็นผล เรามีตัววัดที่ชัดเจนกลับไปผู้บริหารเห็น ก็ก็ทำให้โครงการเนี่ยมันยั่งยืน อันนี้คือเรื่องสำคัญ
และปัจจัยความสำเร็จลำดับที่สาม มีการวางระบบ วางแผนขับเคลื่อนพัฒนาต่อเนื่อง จนเป็นวิถีและวัฒนธรรมองค์กร
เพื่อทำจิตใจให้สงบ โปร่งโล่ง ไม่ขุ่นมัว เพื่อที่เราจะได้รับฟังและพูดอย่างมีสติมากขึ้น ขอให้ทุกท่านนั่งอยู่ในท่าผ่อนคลาย
ทำสมาธิก่อนและหลังการประชุมเป็นวิธีหนึ่งที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีได้นำมาใช้อย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประชุมทุกๆครั้ง
สบายสบาย ตามลมหายใจ ไปเรื่อยๆหายใจเข้ารู้สึก
ก็คือการ นำสติสมาธิมาใช้เนี่ย ในการอยู่ร่วมกันของคนในองค์กรเนี่ยทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีความเอื้ออาทรมากยิ่งขึ้น การรับฟังกันเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะคะ ในการประชุมเนี่ยอย่างที่ที่เห็นเนี่ยถ้าเรามีการทำสมาธิก่อนการประชุมเนี่ย จะลดความขัดแย้งไปได้เยอะ คนจะฟังกันมากยิ่งขึ้น
ที่คุณหมอพูดว่ากลัวว่าเราอบรมแล้วเราจะไปตกบ่อ ก็คือเราเดินไม่ผ่านหลังจากอบรม เพราะว่ามันไม่ใช่วิถีชีวิตของเราเอง เราพยายามนำสิ่งนี้เข้ามาให้เป็นวิถี เพราะฉะนั้นเราออกแบบเรื่อง เอ็ม ไอ โอ เนี่ยให้เข้ากับวิถีชีวิตของครูกับของเด็ก เด็กใช้ เอ็ม ไอ โอ ครูใช้ เอ็ม ไอ โอ ในการพัฒนาตน พัฒนาจิตของตน นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เด็กมีโอกาสได้กระทำอย่างหลากหลาย
และปัจจัยลำดับที่สี่ครับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร มันจะดีแค่ไหน ถ้าการเดินเข้าไปในที่ทำงานในแต่ละวัน มันทำให้คุณรู้สึกหัวใจพองโต ไม่ต้องคอยระแวงหลัง ไม่ต้องอึดอัดกับบางอย่างที่บั่นทอนจิตใจ เพราะคุณรู้ว่าทุกๆสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นมีคุณค่า คุณกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับโลกรอบๆตัวคุณ และในเวลาเดียวกัน คุณก็กำลังได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งรอบข้างและเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยเช่นกัน คนที่ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยเป็นคนที่คอมเมนต์กับคุณเวลาทำงาน เคยขึ้นเสียงใส่หน้าคุณในห้องประชุม ใช่ครับ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม แต่เราขอยืนยันว่าสิ่งเหลือเชื่อสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นบนโลกแล้วจริงๆ กับองค์กรจำนวนไม่น้อยที่เชื่อและใช้โปรแกรม เอ็ม ไอ โอ ในการสร้างสุขด้วยสติในองค์กรครับ
โปรแกรมสร้างสุขด้วยสติในองค์กรไม่ใช่จะเกิดประโยชน์แก่ทีมงานและพันธกิจขององค์กรเท่านั้นนะครับ แต่ที่สำคัญยิ่งก็คือว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การที่ใช้สติในการสื่อสารและความสัมพันธ์ในครอบครัว ได้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนของเราดีขึ้น และองค์กรที่ทำเรื่องสติในองค์กรนั้นจะเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และสนับสนุนให้คนของตนมีความรับผิดชอบต่อชุมชน ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ดังนั้นการทำเรื่องของสิ่งในองค์กรจึงเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาของสังคมไทยในอนาคตครับ